สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ
วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปพลังงานความรักรายเดือนนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ปรารถนาให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้มีความสุขได้คำตอบแห่งความรักค่ะ มาแล้วนะคะกับชาวราศีกุมนะคะ คนที่ชอบดูแบบลัคนาราศีกุมก็ฟังไปด้วยกันได้นะคะ ก่อนอื่นค่ะนี่คือดูดวงความรักนะคะ ในช่วงของเดือน 11 แล้วนะคะ พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 หัวใจคนโสดคนโสดอย่างคุณนะคะ โลกเป็นสีชมพู และเดือนนี้เป็นเดือนแรงนะคะสำหรับชาวราศีกุมที่จะไปอธิษฐานขอพรความรักค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากมีแฟน ใครอยากมีความรักเป็นสายฝอ ใครอยากได้แฟนอายุมากกว่าน้อยกว่าไปขอช่วงเดือน 11 นี้นะคะ จะได้เป็นเลขคู่ด้วยนะคะ 11 เลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานภาพรวมช่วงนี้ของคุณนะคะ เขาเรียกว่าจิตใจเบิกบานแค่ไหน เราต้องมาดูในส่วนของพื้นดวงของคุณก่อน ต้องยอมรับนะคะว่าชาวราศีกุมเนี่ย จัดว่าอยู่ในกลุ่มที่สดใสพอสมควรนะคะ พลังงานในเรื่องราวของความรักก็จะพลอยสดใสไปด้วย และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้คือคุณอาจจะได้มีเกณฑ์นะคะ ในการไปร่วมปาร์ตี้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานพบเจอจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า connection หรือสังคมใหม่ๆจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในภาพรวมช่วงนี้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเป็นบุรุษหรือเป็นสตรี สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเสริมให้กับตัวเองในมากๆที่สุดสำหรับเดือน 11 นะคะ เพื่อเป็นเสน่ห์ของคุณก็คือการแต่งตัวทรงผมการแต่งตัวเครื่องสำอางน้ำหอมนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเสน่ห์ของคุณนะคะ อย่าปล่อยให้เดือนเนี้ยโอ้โหเขาเรียกว่าว่างเปล่าแบบหัวใจอุ้ย ว่างเหงาเงียบนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่1ขอพรความรักและโดดเด่นมากกับชาวราศีกุม 2 เป็นเดือนที่คุณจะได้เปิดใจ เปิดกว้าง เปิดโลกเปิดพบเจอสังคมงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้ที่จะมาชุมนุมนะคะ เกิดขึ้นในเดือนนี้ ไม่ว่าคุณจะอยากไปหรือไม่อยากไปก็ตาม แต่เชื่อว่าเวลาที่คุณไปไหนคุณจะได้มิตรภาพใหม่ๆกลับมาด้วยเสน่ห์ของคุณในจังหวะเดือน 11 นี้ภาพรวมสวยแบบนี้ เราไปดูดีกว่าว่าราศีอะไรนะคะ ที่เข้าเกณฑ์ในช่วงของเดือน 11 ให้หัวใจของชาวราศีกุมนั้นพองโตนะคะ ได้แก่นะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ 6 ราศีนี้อาจจะเข้ามาวนเวียนนะคะ หรือเข้ามาแล้วนะคะ มาคุยอยู่นะคะ ยังไม่ขยับสถานะเป็นแค่คนคุย หรือบางคนอาจจะได้พบเจอในเวลาอันใกล้นี้ในช่วงของเดือนนี้นะคะ เราจะพบเจอ 6 ราศีนี้อย่างไร คนใดคนหนึ่งหรือว่าอาจจะมากกว่า1คนนะคะ จากการเข้าสังคมในเดือนนี้นะจ๊ะ การสังสรรค์กับมิตรสหาย และอีกสำคัญมากๆคือการใช้สื่อออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารค่ะ ก่อให้เกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ ทีนี้เมื่อคุณรู้เส้นทางแบบนี้แล้ว แล้วจะเพิ่มอีกเส้นทางนะคะ คือแม่สื่อพ่อสื่อเพื่อนของเพื่อน เพื่อนเราชวนเขามาแนะนำให้รู้จัก ก็ก่อให้เกิด เขาเรียกว่าเกณฑ์การพบรัก เจอเขาเจอเธอจากอำนาจของการแนะนำบอกต่อนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้ถ้าใครถามคุณว่ามีแฟนหรือยัง คุณไม่ต้องเคอะเขิน ไม่ต้องไปบอกว่า อ๋อมีแล้วมีแล้ว แบบตัดบทตัดรำคาญ ไม่มีคือไม่มี อยากได้แบบไหน โอ้ยฉันไม่เคยเจอ ฉันอยากได้คนที่สไตล์แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวจัดสรรให้จากคนที่ฟังคุณนั่นแหละค่ะ เขามีเหตุเขาถึงถามคุณ เขามีคนต้องการอยากรู้ เขาถึงมาถามคุณนะคะ คุณอาจจะได้พลังงานของ เขาเรียกว่าบางคนอาจจะเรียกว่าราหูก็ได้นะ เข้ามานะคะ ทำให้ใครๆก็หลงเสน่ห์คุณได้ง่ายๆในช่วงเดือนนี้นะคะ หลงไหลนะคะ หรือคลั่งรัก หรือเข้ามาจีบคุณแบบคุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ นี่แหละค่ะ ทั้งเป็นสายเปย์ทุ่มเทเงินทองนะคะ เพื่ออะไร เพื่อหวังจะได้ครอบครองหัวใจหรือเป็นคนที่คุณเลือกนั่นเองนะ ทีนี้ ถ้าคุณมาถึงตรงนี้แล้วคุณน่ะเจอ6ราศีนี้นะคะ ถามว่าในเกณฑ์6ราศีนี้ต้องใช้คำว่าเขาก็มาด้วยภาพลักษณ์ที่ดีในตำแหน่งของดวงชะตาที่คุณจะพบเจอตกในตำแหน่งฐาน King of Wands ก็คือในตำแหน่งของราชาที่มากด้วยความรู้ความสามารถ เป็นตำแหน่งไพ่ราชาเลยนะคะ และเขาอาจจะสิ้นสุดความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนโสดนะคะ เลิกลา เลิกจากความสัมพันธ์เก่ามาแล้ว แล้วก็มาโฟกัสที่งานงานงานจนวันหนึ่งมาได้ประสบพบเจอคุณ หรือมีคนแนะนำให้รู้จักกัน ก็ส่งผลให้เขากับคุณน่ะเกิดการถูกอกถูกใจ เหมือนเราเคยเสียใจเรื่องคล้ายๆกันในอดีต แล้วพอมาคุยกันแล้วมันคลิกกลายมาเป็นการให้กำลังใจหรืออะไรแบบนี้ หรือบางทีคุณอาจจะได้เจอเกณฑ์ที่เขากำลังแบบว่าสิ้นสุดความสัมพันธ์มา แล้วคุณได้ให้กำลังใจให้แง่คิด เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เขาจะประทับใจคุณนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมนะคะ ต้องแสดงถึงความโอบอ้อมอารี การมีน้ำใจ การยิ้มแล้วสดใส การมีเสน่ห์ไม่ต้องเลยค่ะ เพราะเสน่ห์ของคุณจับอยู่แล้วในเดือน 11 นี้ คุณแค่ทำให้เหมือนแบบว่าลอยได้ ยิ้มสวย เป็นคน รักโลก รักสิ่งแวดล้อมนะคะ ขยะรีไซเคิล อารมณ์ประมาณนี้ รับรองมีคนหลงเสน่ห์คุณแน่นอนนะคะ ทีนี้ แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน สิ่งหนึ่งที่เขาจะเด่นชัดมากที่คุณจะชอบเขาคือ เขาเป็นคนที่บ้างานคนหนึ่ง เป็นคนที่เวลาทำงานแล้วโฟกัสแล้วดูเท่ บางคนอาจจะเจอคนในเครื่องแบบนะ เครื่องแบบที่ใช้ทำงาน คุณก็อาจจะตกหลุมรักเขาได้นะคะ เป็นคนสมถะ และอีกอย่างหนึ่งพูดง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ อาจจะเป็นครั้งแรกของเขาที่ออกงานสังคมเหมือนที่คุณออกมาเจอกันก็ได้ ก็เลยอาจจะมีการปิ๊งปังกันนะ เป็นเพื่อนใหม่หน้าใหม่ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคนที่คงแก่เรียน คงแก่วิชาเก่งนะคะ เก่งคมในฝักนะคะ เก่งเรื่องราวของหน้าที่การงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีค่ะ รวมถึงไม่หยุดที่จะศึกษาหาความรู้หรือต่อยอด บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งถึงขั้น บางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนในเครื่องแบบ มีเครื่องแบบที่เป็นความโดดเด่นของเขานะ ทีนี้เจ้า6ราศีนี้นะคะ ถามว่าเขาเป็นคนที่ ถ้าจะให้เตือนเรื่องของอุปสรรคก็คือ เวลาที่เขาทำงานเขาจะเป็นคนทุ่มเท บางทีมันอาจจะเบียดบัง ถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้วมันอาจจะบริหารเวลาความสัมพันธ์ได้ไม่ดี แต่ถ้าคุณชอบเขาก็เป็นคนหนึ่งที่น่าไว้ใจตรงที่เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะ เอาละค่ะ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้บางคนก็บอกว่าจะรักเดียวใจเดียวจะเป็นคนใหม่หน้าใหม่ใครแนะนำมาหนูก็ไม่สน หนูสนคนเก่า ถ้าเป็นคนเก่านะคะ ก็จะเป็นราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ที่อาจจะติดต่อกลับมานะ จะมีเกณฑ์ติดต่อกลับมา แต่ไม่รู้คุณน่ะจะมีปฏิสัมพันธ์จะโอเค การติดต่อกลับมานะ จะเป็นการติดต่อในเชิงของการขอกลับมาหรือการคุยกันแบบธรรมดาเป็นเพื่อนธรรมดาหรือจะมารบกวนคุณหรือเปล่า ในเรื่องของเงินทองหรือเปล่า อันนี้ไม่สามารถบอกได้เพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่จะบอกเลยว่า3ราศีเนี่ยแหละค่ะ เมษสิงห์ธนู ถ้าคุณรอเขาอยู่แล้วเขาเคยเป็นรักเก่าของคุณ อาจจะมีเกณฑ์ติดต่อกลับเข้ามานะคะ อาจจะเป็นการติดต่อในโลกโซเชียล มีการทักกันในโลกโซเชียลออนไลน์อะไรแบบนี้ น่าจะมีเกณฑ์ทักกันนะคะ ทีนี้ เรามาดูในภาพรวมนะคะที่บอกว่า ไปขอพรความรักที่ใดดีนะคะ ถ้าคุณจะไปขอพรความรักจริงๆแล้วอะขอพรเขาเรียกว่า พูดกับตัวเองว่าวันนี้ฉันสดใสฉันสวยอารมณ์ประมาณให้พรตัวเองตอนเช้าๆอะค่ะและสิ่งหนึ่งที่ชาว ราศีกุมควรทำมากๆเลยนะคะก็คือเรื่องราวของการทำตัวเองให้ดูโดดเด่นและสวยจริงๆอะ มันจะมีผลมากๆในช่วงของเดือนนี้นะคะเพราะเดือน11เนี่ยต้องยอมรับว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะคะเป็นราศีที่อยู่ในกลุ่มธาตุลมเพราะฉะนั้นกลิ่นหอมความสวยความผิวของ เส้นผมนะคะคุณสุภาพบุรุษก็มีความหอมความสะอาดคือเสน่ห์คุณคือความผิวของเส้นผมแล้วก็ความหอมนะคะดังนั้นช่วงเวลาของเดือน11เนี่ยไปขอพรความรักได้เลยนะคะแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าชาวราศีกุมเนี่ยสัญลักษณ์ของพวกคุณเนี่ยคือคนอุ้มหม้อน้ำและเทหรือบางคนก็เรียกเหยือกน้ำและเทอะไรแบบนี้นะคะอย่างไม่มีวันหยุดนะคะกระแสน้ำไหลไม่มีวันหยุดเขาถึงได้บอกว่าบางทีชาวราศีกุมนะคะกลุ่มธาตุลมเนี่ยก็จะถูกกับน้ำถูกกับลมนะคะบางคนก็อยากจะเสริมความรักเนี่ยค่ะเขาก็จะหาพวกพลังงานหินนะคะเป็นกลุ่ม turquoise บ้างนะคะ rose quartz อะไรแบบนี้นะคะหรือบางคนนะคะก็อาจจะมีสร้างความคือเขาเรียกว่าเวลาเราฉีดน้ำหอมอะค่ะให้เราฉีดแล้วบอกโอ้วันนี้ฉันสดใสวันนี้ฉันสวยวันนี้ฉันจะมีความรักอารมณ์ประมาณนี้ค่ะเขาเรียกว่าปะพรมน้ำหอมแล้วอวยพรตัวเองนะคะก็จะทำให้เกิดพลังงานดีๆกับชาวราศีกุมอย่างมากๆเลยนะคะโอ้ยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งเสน่ห์ของคุณนะคะส่วนใครก็ตามที่ฟังมาจนจบคลิปนี้แล้วอยากจะไปดูดวงรายเดือนนะคะเราจะมีรายเดือนที่ผสมเรื่องราวของการงานผสมโหราศาสตร์ผสมทาโร่ออราเคิลนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามเต็มเดือนนะคะครบทุกเรื่องเลยฝากขอบคุณไว้ด้วยใครที่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ปุ่ม Super Thanks นะคะก่อให้เกิดพลังงานไพ่ชุดใหม่ๆที่มาร้อยเรียงคำพยากรณ์ได้แม่นยำแม่นยำมากๆขึ้นก็ใครกดปุ่มขอบคุณก็จะไปติดป้ายให้นะคะที่ชุมชนช่อง YouTube ของเรานั่นเองวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะกับเรื่องราวพลังงานความรักที่สวยงามของชาวราศีกุมเดือนนี้มีเสน่ห์นะคะอ้อสีต้องห้ามนิดนึงนะคะเดือนนี้ถ้าจะไปขอพรความรักนะคะแนะนำว่าคุณไม่ควรใส่สีเขียวนะไม่เอาเขียวนะคะจะชมพูชมพูอ่อนจะสีฟ้าจะสีขาวคุณใส่ได้เลยยกเว้นสีเขียวค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวพันกับสีกาลกินีนะคะเป็นสีประจำคลิปนี้เท่านั้นค่ะขอให้คุณมีความสุขพบเจอความรักโลกสดใสเป็นสีชมพูรับรองเป็นสีชมพูแน่นอนค่ะในบางดวงชะตาสีชมพูชมพูจริงๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยและฝากเป็นสมาชิกช่องสำหรับการสอนไพ่พิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ